หันหน้านี้หันหน้าเข้าไปทางโน้น
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะฮะ
เตรียมไว้
เตรียม
ตุ้มโฮมเช้านี้นะฮะตอน 10โมงเช้านะฮะ
เดี๋ยวเป่าไปเฮ็ดงานนี่ก็ได้ อยากจะบอกเฮ็ดงาน
เตรียมพร้อมตัว
เมื่อคืน ปลาแซ่ของมีมันออกยังไม่เลย
ขอบคุณครับ
ของลุงเสือ
นะเอาลง
เอาเป็นกันยังเบิดมันย้อนอันนี้แล้วมัน
นี่คือของพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บ นี่ว่ากระดิ่งมากว่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งมาบ่
ซื้อมันนี่3 ปีแล้วเพิ่งถึงมาถึงหนึ่งอยู่มาเลย เขาใส่มาเป็น10 10ขั้น คุณเขาแล้วค่ะ แล้วคืนใส่จนมันลืมรสชาติสุกมาหน่อยแล้ว
มันคือเมนูอะไรเนี่ย หมูหรือเนื้อ
ต้มจืด ใบตำลึง
หมูหรือเนื้อ
หมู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 
หมูที่จะต้องต้มไข่นะ
ไปลูกแม่เอ้ย
เป็นไง
พอท่านได้ฝันดีอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บเราต้องกินผักหน่อย
ร้อนๆใช่ไหม อะไรกันนี้
วันนี้ขออีกถ้วยหนึ่งได้ไหม ให้น้ำมนต์ซะหน่อย
ได้ได้ได้
ไอ้เต้าหู้ผัดตำลึงเนี่ย
เย็นนี้ใช่ไหม
เต้าหู้เย็นนี้
ได้ได้เดี๋ยวต้มให้ใหม่
เอาสักถ้วยยังให้น้ำมนต์มันบอกว่า ต้มผ้าหมูแม่มีผักมีหมูมีน้ำจัดไปลูก
นี่ มีนี่อยู่อันนึง
อ่ะเอาอีกอันหนึ่งมีอยู่
เดี๋ยวตำลึงไปเก็บเอาเยอะแยะ
ตอนหมกเขือไงโพดเนี้ยเป็นเหนียว มันก็คือนี่มันสีเหนียว ต้มจืดใบตำลึง กดเลยไม่ยาวๆอ้าวไม่บอกเลย แต่ก็คือเหนียวเหนียว บ้าเหรอ เหนียวผัก เปิดทุกท่านก็ยังไงผลบอก นี่ข่าวสมปัญหาแบบแบบก่อน มาเข้ามา
เดี๋ยวเราปุ๊ตำถั่ว
แก้ว
ตำถั่วแล้ว
โอ้แม่ครัว
ตั้งแต่มีปลาร้ามาเนี่ยตำทุกวันเลยนะ ตั้งแต่มีลุงป้าปลาร้าหนวดตำเช้าตำเย็นตำแตงตำถั่วตำบักฮุง
แก้วรุ่นนี้เป็นอะไร
เออตำเป็นตำนะ ยังเบิร์ด
เอาแก้วรุ่นนี้เป็นอะไรวะ
เอาไปฝากมันในผ้าไง ตัว
เป็นไง
ก็เดี๋ยว
อยู่นะ
หอมแต่ของทางมาตะกันยันรับพันลงไทย
มาวันไหนป้าตกลง
กลางเดือนเขาบอกกลางเดือนนะ รอลุ้นอยู่
วันนี้ก็วันที่11แล้ว
เขาจะเลทหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
ไม่รู้ก่อน
หน้าไปปุเบิ้ง
แม่แล้ว
แข็งแซ่บแซ่บ
ว่า เบิดสิเอา
มะเขือพวงทุกคน
ปั๊ม มันเป็นยาปั๊มยังไง
โอ้เดี๋ยวตกแตกเลยคือ
น้ำมันต์ก็ชอบกินนะชอบกินมะเขือพวง
ไว้ใต้เตียง
เนาะ
ไปเก็บไว้อันนั้นก็ย่างมันตกแตกแท้
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกว่าอสมถ้าไปยืนอยู่เปิดเดิน แม่แค่ที่มามันจะโทรหา
งานสมอมาบอก
ยืนยันตัวตน
ปลาเบ็ดลุงเสือเหรอ
เดี๋ยวใส่เบ็ดบอก เดี๋ยวพี่ยังมาป้าไปเทศปลาไปเทศกินปลาลงสอนแนวสันวะ
ไปซิกเบ็ด
มันจะตื่นทันก็จ้ามันจะพยายามจะตีหาเลยว่ะ
ตาเราตัดไป โป๊ะหรือเปล่า
เปิดเพลงไปอีกชั่วโมงนี้ สองวันทั้งหลายเลย